การใช้จ่ายมันก็พออยู่พอกินได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะ ดีกว่าไปเป็นลูกจ้างเขาน่ะ
เราบ่มีอาชีพอื่นมีแต่ดำนาอือมีแต่เฮ็ดนาก็บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นก็ได้เฮ็ดข้าวหลามนี่เนาะได้กินไปมื้อๆจั่งซี้นะเออก็ภูมิใจอยู่ดอกเว้าเรื่อง
ความขยันต้องมาก่อนล่ะ การใส่ใจเนาะขยันเนาะบ่แม่นคนหนึ่งขายมื้อหนึ่งเซาไปสามมื้อมันก็บ่พออยู่พอกิน มันก็บ่พอใช้
ต้องลุกต้องตื่นแต่เช้าเช้ามาเฮ็ดถ้าบ่เฮ็ดแต่เช้าก็บ่ทันอีกแหละถ้าบ่เฮ็ดแต่เช้าข้าวหลามนี่สิสวยแรงอืมเพราะมันหลายขั้นตอนเทื่อสินึ่งข้าวสุกแม่นบ่ได้นึ่งข้าวสุกเทื่อสิได้มาจอกเทื่อสิได้มาเผา เผาแล้วก็ผ่าอีกเออผ่าแล้วก็ยังสิไปเหลาอีกอยู่เดะนี่ <laughs> เออถ้าช้ามันก็บ่ได้ทันเขาเลยบัดนี้
มันบ่ได้ไปไกลบ้าน มันอยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในอยู่ในครอบครัวแล้วก็ได้ดูแลลูกเต้าแหน่ได้ไอ้เทื่อมันอยากหยุดมื้อใดก็ได้หยุดหั้นนะ